ฝาเส้นผ่าศูนย์กลาง เก้าสิบเก้า ส่วนความสูงไอ้นี่ขนาด แปดสิบ ความสูงถ้วย
หกสิบสาม
เออ ลืม เส้นผ่าศูนย์กลางฝา เก้าสิบเก้า ความสูงของกระป๋องนี้ขนาด แปดสิบ
แปดสิบ มิลลิเมตร นะคะ
เวลาเราจะใส่เราก็กดตรงนี้ก่อน เมื่อกี้เราตั้ง มันเลื่อนลงมา กดลอง
โอเค แน่นนะคะ แน่นแล้วไม่มีรั่วนะ
ความสูงของถ้วย
หนึ่งร้อยแปด มิลลิเมตร
กดที่
เบลน้องเบล เรียบร้อยนะคะ สวยมาก
เหมือนเดิม ให้มันเลื่อนลงมาให้สุดเพื่อที่เราจะได้ใส่กระป๋องได้ กดค้างไว้ โอเคครับ จากนั้นเราใส่กระป๋อง กระป๋องนี้ผมยังไม่ได้ปิดฝานะ เห็นไหม โอเค ส่วนปุ่มมีอะไรบ้าง ปุ่มแรก คือปุ่มอัตโนมัตินะครับ ปุ่มนี้เวลาเราใช้มันจะ มันจะทำงานให้เราปิดฝาอัตโนมัติ ดูส่วนดีเลย์ในการอยู่ปิดฝาอัตโนมัติของมันเท่าไหร่อยู่ที่เราตั้ง นี่คือสุดท้ายเป็นเราตั้งเวลาดีเลย์ ส่วนปุ่มที่สองคือปุ่มลองมอเตอร์ เดี๋ยวเราลองกดดู เห็นไหมครับ มอเตอร์ตัวนี้หมุนนะ ส่วนปุ่มที่สาม คือปุ่มลองระบบการทำงานทั้งหมด ครับ ตั้งแต่เลื่อนขึ้น โอเค เลื่อนลง เลื่อนขึ้น ถ้าเรากดค้างนะ มันเลื่อนขึ้นไปปุ๊บ ตัวนี้ล็อก ตัวขวาล็อก เสร็จปุ๊บเลื่อนลง เห็นไหม ไม่น่าเลย ฝาเบี้ยว ส่วนปุ่มสุดท้ายคือปุ่มตั้งเวลาดีเลย์ เดี๋ยวผมลองตั้งให้ดู โอเค สองจุดห้า วินะ อ่า ลอง อ่ะ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด โอเค แล้วก็กด ให้กลับมาหน้านี้ เวลาดีเลย์ใช้กับอะไร ใช้กับปุ่มแรกครับ อัตโนมัติ เดี๋ยวดูนะ ผมกด ปึ๊บ จากนั้นเว้นเวลาให้เราทำการเปลี่ยนกระป๋อง สองจุดแปด วินาที เหมือนที่เราตั้งไว้ เห็นไหมครับ เว้นเวลาให้เราเปลี่ยนกระป๋อง โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองกระป๋องกัน เปิดให้ดูเลยว่าเรายังไม่ได้ปิดนะ โอเค โอเคครับ ถ้าเราไม่อยากกดอัตโนมัติเรามีที่เหยียบให้นะ เราลองกด ปึ๊บ โอเคครับ เห็นไหม ไม่มีรั่วนะครับ เขย่าแรงๆบีบด้วย ไม่มีรั่วนะครับ เครื่องเราซีลอย่างดี ซีลแน่น ไม่รั่ว โอเคครับ การใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝาเส้นผ่าศูนย์กลาง เก้าสิบเก้า ส่วนความสูงไอ้นี่ขนาด แปดสิบ ความสูงถ้วย
หกสิบสาม
เออ ลืม เส้นผ่าศูนย์กลางฝา เก้าสิบเก้า ความสูงของกระป๋องนี้ขนาด แปดสิบ
แปดสิบ มิลลิเมตร นะคะ
เราเราจะใส่เราก็กดตรงนี้ก่อน เมื่อกี้เราตั้ง มันเลื่อนลงมา กดร้อน
โอเค แน่นนะคะ แน่นแล้วไม่มีรั่วนะ
ความสูงของถ้วย
หนึ่งร้อยแปด มิลลิเมตร
กด
เบลน้องเบล เรียบร้อยนะคะ สวยมาก